ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ไตรรงค์ประยุทธ์ ชัดแล้วครับ วันนี้ เก้า พฤศจิกายน ลุงตู่ลงนามแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ที่ปรึกษาชื่อไตรรงค์สุวรรณคีรี สมการการเมืองเป็นแบบนี้ครับ ไตรรงค์สุวรรณคีรีลาออกจากประชาธิปัตย์พรรคสังกัดใหม่เต็งหนึ่งคือรวมไทยสร้างชาติ ที่นั่นมีคนเก่าของพรรคประชาธิปัตย์รออยู่แล้วหลายคน นำโดยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เอกนัฏพร้อมพันธ์ วิทยาแก้วภราดัย ชื่นชอบคงอุดม วิสุทธิ์ธรรมเพชร ทั้งหมดเป็นแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ พีรพันธ์ไตรรงค์ไม่ใช่อื่นไกลนับถือกันมานาน มีข่าวพรรคใหม่ของลุงตู่คือรวมไทยสร้างชาติ เมื่อลุงตู่ตั้งไตรรงค์เป็นที่ปรึกษานายก คอการเมืองจะมองเป็นอื่นได้กันอย่างไร มาหาจุดเชื่อมโยงระหว่างลุงตู่กับไตรรงค์แทบไม่ได้ หากไม่ใช่พรรครวมไทยสร้างชาติ ฉะนั้นนี่คือการประกาศตัวแบบเงียบๆ ลุงตู่วางอนาคตทางการเมืองเอาไว้แล้ว ฟังซุ้มเสียงจากพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ไม่รับแต่ไม่ปฏิเสธ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ลุงตู่ต้องประกาศตัวว่าเข้าสังกัดพรรคการเมืองใด และการที่พรรคพลังประชารัฐไม่ประกาศตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เป็นความชัดเจนระดับหนึ่งว่าจะไม่มีชื่อลุงตู่ในทางการเมืองณเวลานี้ไม่ง่ายที่ลุงตู่จะแสดงจุดยืนว่าอยู่พรรคไหน หากยืนยันว่าไปพรรครวมไทยสร้างชาติขณะที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีที่เสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐ อาจมีแรงกระเพื่อมภายในพรรคพลังประชารัฐได้ นั่นอาจกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาล ขณะเดียวกันหากสภาอยู่ครบวาระรัฐบาลอยู่ครบเทอม เส้นตายการย้ายพรรคคือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ก็ใช่ว่าลุงตู่จะประกาศตัวเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติภายในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ได้ ฉะนั้นสถานะทางการเมืองของลุงตู่จึงคล้ายกับช่วงก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือไม่สังกัดพรรค แต่อาจถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโดยพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมกับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ขณะที่ลุงตู่ทำหน้าที่นายกรักษาการจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ก็ตามติดกันต่อไป แต่ดูอากัปกิริยาล่าสุดเหมือนลุงตู่ตกผลึกแล้ว พยายามอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปครบวาระ จากการบรรยายหัวข้อบทบาทของภาครัฐเอกชนและการเมืองในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศเป็นการพูดถึงผลงานก่อนทิ้งทวน ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเอเปก ถือเป็นโอกาสอันดีที่รัฐบาลจะได้แสดงถึงศักยภาพของประเทศในการขับเคลื่อนพัฒนาเพื่อบรรลุตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติซึ่งหลายคนตกใจกลัวว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ช่วยไปดูรายละเอียดและสร้างความเข้าใจว่าแต่ละช่วงทุก ห้า ปีจะกลับมาย้อนดูและปรับปรุง ต่างประเทศก็ทำแบบนี้ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถทำอะไรให้เกิดความยั่งยืนได้ นโยบายที่วางไว้จะได้จบไม่เหมือนกับบางรัฐบาลที่มีอายุสั้นผลงานจึงไม่ค่อยปรากฏออกมา ในปัจจุบันเราได้นำยุทธศาสตร์ชาติเข้าสู่ระยะที่สองแล้วซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ไม่ใช่ทุกอย่างจะแข็งไปเสียทั้งหมดหลายคนมาบอกว่าการกำหนดยุทธศาสตร์ไว้นานที่จะอยู่ในอำนาจนานหรือไม่ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นอะไรที่วางเอาไว้ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็สามารถสานต่อได้ รัฐบาลนี้ยืนยันว่าโครงการสำคัญสำคัญเมื่อกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ชาติแล้วจะต้องทำให้สำเร็จต่อเนื่องเห็นได้จากผลงาน แปด ปีที่ผ่านมาหลายอย่างเกิดขึ้นโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆซึ่งมีความต่อเนื่องและไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่สามารถสานต่อได้ บทบาทของภาครัฐวันนี้ไม่ใช่แค่รักษาอธิปไตยและความสงบเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่ใช่ถือดาบถือปืนเดินหน้าลุยกันเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่วันนี้มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆมากมาย สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดทำอย่างไรเราจะสงบเรียบร้อยไม่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศทั้งจากพวกเรากันเองและภายนอก ทำอย่างไรให้ดินแดนของเราเป็นดินแดนสงบสุขเป็นดินแดนแห่งสันติภาพและดินแดนแห่งรอยยิ้ม ในเรื่องของสวัสดิการถ้าย้อนกลับไปดูในเรื่องการดูแลประชาชนข้าราชการสามารถที่จะตอบแทนได้แต่ก็มีหลายคนที่มีความต้องการมากกว่าหรือเยอะกว่านี้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเพิ่มปริมาณรายได้ของเราให้มากขึ้นด้วยเราจึงต้องพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูงงบประมาณเกี่ยวกับสวัสดิการของประชาชนเราใช้งบประมาณจำนวนมากในสัดส่วนงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่ง แปด ปีที่ผ่านมารัฐบาลพยายามทำอย่างดีที่สุดทั้งแก้ปัญหาเก่าและรับปัญหาใหม่จึงอยากให้ทุกคนช่วยกันสร้างความเข้าใจ นอกจากนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่บัตรคนจนในเรื่องรายได้มีเส้นขีดระดับเป็นกติกาเอาไว้ว่าจะต้องมีรายได้เท่าไหร่จึงจะเป็นคนจน เราต้องการดูแลให้เขาอยู่รอดมีอาหารการกินที่หลายคนมองว่าเป็นนโยบายประชานิยมเพียงต้องการพุ่งเป้าไปให้เขาเพื่อใช้ทำอะไรส่วนเขาจะใช้ทำอะไรถือเป็นสิทธิ์ นายกไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นคนช่างคิด คิดไปเรื่อย อะไรทำได้ก็ทำ อะไรทำไม่ได้ก็ไม่ทำ แต่ถ้าหยุดคิดก็ทำอะไรไม่ได้ หรือคิดเฉพาะความขัดแย้ง คิดแต่จะไปสู้เขา อย่างไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมากับประเทศชาติ วันนี้ลุงตู่โฟกัสไปที่การประชุมเอเปกเพื่อแสดงศักยภาพของประเทศไทย แปด ปีของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และช่วงเวลาการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คือสิ่งที่ต้องโชว์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบกน้ำอากาศ คือจุดเด่นของรัฐบาลนี้ แต่ก็มีชุดความคิดจากฝั่งการเมืองตรงข้ามว่า แปด ปีที่เสียไปพบแต่ความล้มเหลว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง ลุงตู่พยายามทำให้ดินแดนไทยเป็นดินแดนสงบสุข เป็นดินแดนแห่งสันติภาพ และดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่ยากเหลือเกิน เพราะอีกฝั่งปูพรมมาตลอดว่ารัฐบาลนี้คือรัฐบาลเผด็จการสืบทอดอำนาจกำจัดผู้เห็นต่าง หรือแม้กระทั่งการพูดถึงรัฐสวัสดิการที่พรรคก้าวไกลนำมาใช้หาเสียง โดยจะขูดงบประมาณจากกองทัพ ที่ฟังดูแล้วช่างน่าสะใจแต่แค่ขายฝัน ลุงตู่กระตุกให้กลับเข้าสู่ความเป็นจริง รัฐสวัสดิการต้องมาหลังการพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศมีรายได้สูงก่อน การเมืองสองฝั่งมีความขัดแย้งทั้งแนวคิดและวิธีการ การหลอมรวมยากที่จะเกิด ความพยายามก่อตัวเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ ยังคงถูกมองว่าอยู่ในวังวนขั้วอำนาจเดิม เป็นการบ้านที่สำคัญสำหรับพรรคเกิดใหม่ อย่างรวมไทยสร้างชาติ ประยุทธ์ ไตรรงค์ พีรพันธ์ จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ได้จริง ต้องอาศัยแรงผลักดันมหาศาล เพราะสถานการณ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ได้ดีไปกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วแต่ประชาชนจะพิพากษาครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ